หลังจากทำบุญเสร็จนะคะเราก็มา ช้อปปิ้งต่อนะคะที่บิ๊กซีสาขาขอนแก่นนะคะ ในวันสิ้นปีนะคะ ลูกค้าก็ ไม่หนาแน่นนะคะ แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆก็ดีค่ะ เนาะ อย่างน้อยก็สามารถ save ในเรื่องการแพร่กระจายเชื้อของโควิด -19 ได้นะคะ นี้กลุ่มอาหารสด เมื่อวันก่อนนะคะ ไปทานสเต็กกันนะคะ ร้านเขาบอกเขาไม่มีเลมอนให้ เขาไม่มี เลมอนเสิร์ฟคู่กับสเต็กนะคะ สเต็กปลาแซลมอนค่ะ นี้เรามาดู นี่คือ โลละ95 บาทก็ค่อนข้างแพงนะคะ เลมอน อันนี้พวกผักสด อันนี้เนื้อปลา แซลมอน อันนี้พร้อมทานนะคะ นี่เขาทำเสร็จ แช่เย็นไว้ ที่เขาทำสเต็กก็ทำอร่อยดีแต่ว่าขาดเลมอนนะคะ เลยตามมาดู กลุ่มอาหารทะเล อันนี้กลุ่มฮอทดอกนะคะ เขาบอก เขามีส่วนลดนะคะ ในวันเทศกาลวันสิ้นปีเก่า 2564 นะคะ อันนี้กลุ่มธัญพืชนะคะ พวก โปรตีนจากถั่ว อาหารสำหรับ สุขภาพผู้สูงวัยนะคะ อันนี้เมล็ดแมงลัก งาขาว เดี๋ยวเราจะเอางาขาวนะคะ นี่ลูกเดือย พวกนี้คือ เอาไปหุงใส่ข้าวได้เลยนะคะ อันนี้กลุ่มโปรตีนนะคะ โปรตีนเกษตร พวกกลุ่มอาหารเจ อันนี้มะม่วงหิมพานต์ นี้ข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ข้าวเหนียวดำครึ่งกิโล 44 บาทนะคะ นี่เอาไปทำเซรั่มก็ดีมากๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวดำ ทำเซรั่ม โดยเฉพาะ ถุงใต้ตาที่หย่อนๆนะคะ นี่จะได้ผลเร็วมาก แต่ว่าจะเหนียวแล้วก็ แข็งตึงมากเลยนะคะ ลองเอาไปใช้ดู ตามสูตรที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มมาม่านะคะ เด็กๆวัยรุ่นชอบมากเลยนะคะ ก็แนะนำว่าทานได้นะคะ แต่อย่าใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ เพราะว่าผงชูรสจะเยอะ มากๆเลย เด็กๆชอบมากเลย พวกรสจัดๆ พวกสไปซี่นะคะ นี่ของโปรด ของเด็กๆนะคะ นี่ของคุณแม่จะมี ส้มกับอะโวคาโดค่ะ อันนี้ไขมันดีนะคะ พอแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเช็คบิลกันนะคะ
ยัง